สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาอยู่กับรถกระบะตู้ทึบพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้เป็น TOYOTA REVO นะคะ เครื่อง สองจุดแปด ตัว ENTRY นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะลูกค้าอุปกรณ์ครบเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยพาชมออปชั่นคันนี้กันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นกระจังหน้าหมูป่านะคะ ลูกค้านี่ค่ะแม็กคู่หน้า อาร์ อี สามสิบ นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะ นี่ความสูงของตู้ก็อยู่ประมาณ สองเมตรสิบ นะคะ ลูกค้าคันนี้ล้อกระทะผ่านะคะยาง เอส ซี ดี นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาดู แหนบกันนะคะคันนี้แหนบจุกๆเลยนะคะโหแหนบปึกเลยนะคะ พร้อมวิ่งงานเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูออปชั่นภายในรถคันนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะคะ สำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวกระจกไฟฟ้านะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มีแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้าคนขับนะคะ จอ ดี วี ดี วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม คือมีพร้อมเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์ก็อยู่ประมาณ เก้าหมื่น ฟโรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสวยมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะ นี่ค่ะ รถใช้งานนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ TOYOTA REVO เครื่อง สองจุดแปด ตัว ENTRY ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดพลอยเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ